ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเฟย์อีกแล้วทุกคน เรื่องของเรื่องก็คือเฟย์ไปได้สกุชชี่มาจากร้านที่ขายของในอังกฤษนะคะ ใครอยากเห็นใช่ไหมไปดูใน TikTok ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย เฟย์พาไป vlog มาทุกคน แล้วก็คือดีใจมากๆได้มาเป็นแบบเหมือน lucky box นิดๆนะคะ ก็คือช่วงนี้แบบ art toy กล่องสุ่มมันมาแรงใช่ไหมวันนี้ก็เลยกลับมาแกะกล่องสุ่มสกุชชี่แหละไม่เคยเห็นที่ไทยเหมือนกันแล้วแบบมาเห็นที่นี่ก็คือตื่นเต้นมากๆ วันนี้ก็เลยจะมาแกะกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันแรกที่เฟย์ได้มาเนี่ยมันเรียกว่า Lanky Box เป็นซีรีส์3แล้วนะคะ แต่ว่าเฟย์ไม่เคยเห็นซีรีส์1กับ2เลยว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขานะคะ แล้วก็ตัวทั้งหมดที่จะได้นะ คือใจเฟย์อยากได้เป็นตัวปลาฉลามทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหม แล้วก็ในคอลเลกชันนี้เนี่ยจะมีตัว Ultra Rare ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็น 2 ตัวข้างล่าง แต่ดูจากสีเนี่ยน่าจะแบบว่าเป็นสีทองนะ มันก็เลยเป็น Ultra Rare แล้วก็จะมีตัวเนี้ยมันจะสามารถเรืองแสงตอนกลางคืนได้ทุกคน น่าตื่นเต้นมาก แต่ยังไงก็ยังอยากได้ปลาฉลามอยู่ดี แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นถุงสุ่ม Five Nights at Freddy นะคะ มันเป็นหนังการ์ตูนที่แบบสยองขวัญสยองขวัญนิดนึง เป็นของแบรนด์ Squish Me นะคะ จะมีทั้งหมด 6 แบบรวม Secret นั่นเอง ซึ่งเฟยลองจับจับคลำคลำดูแล้วเนี่ย น่าจะได้ตัวกระต่าย <laughs> คือว่าความจริงอยากได้ตัวหมีนะ สีมันน่ารักตัวหมีตัวนี้ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ เราจะมาแกะกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มแกะจากอะไรก่อนดี เอาจริงๆอยากแกะจากอันนี้ก่อนเพราะว่าแบบไม่เคยแกะมาก่อน แต่ว่าอันนี้เคยแกะแล้วเป็นคอลเลกชันอื่นนะ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันก่อน ได้ตัวที่อยากได้ไหมนะ เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ ข้างในจะมาหน้าตาประมาณนี้นะ เหมือนคุมน้องไว้อยู่ แต่ว่าก็ยังดูทรงไม่ค่อยออกว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะคะ เปิดแล้วนะ เราได้เป็นตัว Glow in the Dark ค่ะทุกคน อ๋อ น้องจะเป็นอย่างนี้ น้องไม่ได้เป็นสกุชชี่ เดี๋ยวเราจะลองปิดไฟดูนะคะว่าน้องจะเรืองแสงจริงไหม ทุกคนเราปิดไฟแล้วนะคะ น้องถือว่าเรืองแสงไหมมันไม่ค่อยเรืองแสงขนาดนั้นนะเฟยว่า มันดูไม่เรืองแสงเลยด้วยซ้ำแอบ fail เพราะว่าได้ตัวที่ไม่ชอบแถมยังไม่เรืองแสงอีก แล้วก็ fail ที่2ก็คือมันไม่ได้เป็นสกุชชี่ มันเป็นแบบ stress ball อะเดี๋ยวเรามาแกะอันที่2กันเลยก็คือเจ้า Squish Me นะคะ แต่ว่าจริงๆก็แอบรู้แล้วแหละว่าได้ตัวอะไรก็เลยแอบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ขนาดนั้น เดี๋ยวมาแกะกัน อย่างที่บอกว่าเฟยจับเจอหูแล้ว เฟยก็เลยคิดว่าเฟยน่าจะได้กระต่ายนะคะ กลิ่นเหม็นฉุนออกมาเลยทุกคน ดึงกัน ได้เป็นกระต่ายจริงๆด้วย นี่ แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ นี่ โอ้สโลว์มาก สโล แต่กลิ่นเหม็นมาก แล้วก็มีรหัสอะไรข้างหลังก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่มีลายเส้นไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็เพิ่งสังเกตเห็นทุกคนว่าเราได้มาทั้งคู่เป็นสีขาวทั้งคู่เลย อะไรครับเนี่ย ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะเอาน้องไปตั้งโชว์นะคะ ประดับตู้เนาะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวไปจะซื้อมาแกะอีก แต่ว่าแอบผิดหวัง น้องไม่ตรงปกอะกระต่ายก็คือไม่ตรงปกเลย แล้วราคาน้องแพงมาก พูดเลยแบบประมาณตัวละ400อะแต่ว่าก็บีบมันมือดี เดี๋ยวจะเก็บไว้กับถุง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย